ที่เราเป็นแปลงอาหารนะครับ
ธิดานะคะ คณะผู้มีเกียรตินะคะ ที่ติดต่อ คือถือว่าเป็นลูกทุ่งตะวันตกนะคะพอตรงภาษาไปก็เจอกับสุรินทร์นะคะอีกฝั่งหนึ่ง ห้วยสำราญแล้วก็สโหนนะคะพื้นที่ของเรานะคะมีพอทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดพันสองร้อย คนนะคะ ในพวกไม่มีเราจะต้องขอ รถดูดน้ำจาก
กันทรารมย์และชาวอำเภอขุขันธ์ มีความยินดียิ่ง ที่ตำบลกันทรารมย์อำเภอขุขันธ์ในครั้งนี้ กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารสถานศึกษา พี่น้องเกษตร
นะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับนายสราวุฒิชนะชัยนะครับท่านเกษตรอำเภอขุขันธ์นะครับได้กล่าว
กับผม นายสราวุธชนะชัยเกษตรอำเภอขุขันธ์ ในนามคณะจัดงาน รณรงค์ไถกลบตอซังหว่านพืชเฝ้าระวังแจ้งประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ ให้ผู้นำท้องถิ่นเชื้อเพลิงรถไถพร้อมอุปกรณ์จำนวนสองคัน สี่ ส่วนราชการสังกัด สิบแปดชุด ประมงอำเภอขุขันธ์และสถานีพัฒนาประมงนาการและมอบปัจจัยการผลิตชุดพอดอ จำนวนสิบแปดชุด และตัวแทนของเกษตรกรการสาธิตการไถกลบตอซังและหว่านพืชปุ๋ยสดในแปลงนา ของนี้ได้รับการสนับสนุนร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดระดับอำเภอ
มีตัวชี้วัดเรื่อง ไถกบตอซังข้าวของจังหวัดศรีสะเกษพื้นที่ปลูกข้าวของจังหวัดศรีสะเกษอยู่ประมาณนักสามล้านไร่ สามล้านไร่ เป้าหมายก็คือไถ กบตอซังอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ล้านกว่ากิโล ครับได้ล้านกว่ากิโลกิโลละห้าบาทก็ได้ห้าล้านไปขายประมาณนักสามสิบห้าบาท ศรีสะเกษเราเฉพาะอัดก้อนฟางเนี่ยเป็นเงินเกือบ ห้าร้อยห้าสิบล้านบาทไม่ได้เผา นะแต่ว่ามันไถยากนะมันไถยากเขาก็เลย
จากกันก่อนนะครับดังนั้นก็ก่อนที่จะกลับในช่วงท้ายนะก็ขอเชิญผู้บังคับทหารร่วมกันนะครับ วงร้องนะครับก็จะมีท่านกรรมการ ให้ พระบาทสมเด็จ
ทำเอง ผืนละเท่าไหร่ครับนี่ขนาดนี้ พันสอง พันสอง ถุงละยี่สิบครับถุงละยี่สิบครับถูกเลย ฮะ สี่ลูกละยี่สิบ